สวัสดีค่ะ ครูสมนึกนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ ท่านอาชวินจันจำรัดที่มาคอยนิเทศติดตามเราในการสอนครั้งนี้นะคะ วันนี้นะคะเราพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราพบกันในเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่ไม่มีการทดและมีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสน มาตรฐานนะคะก็คือมาตรฐานคหนึ่งจุดหนึ่งตัวชี้วัดปสามทับห้า คือหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนไม่เกินหนึ่งแสน สมมุติว่า ถ้าเราไปร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ เราไปพบรายการอาหารและราคาอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่ง บอกว่ากุ้งเทมปุระราคาสองร้อยสี่สิบบาท ราเมงราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสุกี้ยากิทะเลราคาสามร้อยสามสิบบาท รวมมิตรซาซิมิราคาสองร้อยสิบแปดบาท ครูอยากทราบว่าถ้าเราจะซื้อกุ้งเทมปุระกับราเมงเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เราจะทราบได้ยังไงคะ นักเรียนก็นำราคาของกุ้งเทมปุระกับราเมงเนี่ยนะคะมาบวกกัน เราก็จะทราบว่าราคาสองอย่างเนี่ยคือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี้ในการหาผลบวกโดยการตั้งบวกเนี่ยนะคะเราอาจทำได้โดยการเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน และนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยตามลำดับ ซึ่งในโจทย์เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอาสองร้อยสี่สิบตั้งบวกด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยการนำเก้าก็คือเราบวกจาก หลักหน่วยก่อนนำเก้ามาบวกกับศูนย์ได้เก้า ห้าบวกกับสี่ได้เก้า สองบวกกับหนึ่งได้สามนะคะเพราะฉะนั้นราคากุ้งเทมปุระเนี่ยกับราคาราเมงเราก็ต้องจ่ายเงินสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ต่อไปเรามาดูโจทย์การบวกนะคะ สมมุติคุณครูให้โจทย์มาว่า แปดพันหกสิบห้า บวก เก้าร้อยสามสิบ จะได้ผลบวกเท่าไหร่ แปดอยู่ในหลักพันเราตั้งแปดให้ตรงหลักพัน ศูนย์อยู่ในหลักร้อย หกอยู่ในหลักสิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วย เราตั้งเลขให้ตรงหลักแล้วเราก็นำมาบวกกันนะคะผลที่ได้ออกมาก็คือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นี้เวลาเราเขียนแสดงการบวกโดยการตั้งบวกเนี่ยนะคะเราไม่จำเป็นต้องเขียนคำว่าหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เราสามารถตั้งเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันได้เลย และนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันเนี่ยมาบวกกัน โดยเราหาผลบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ จากนั้นจึงหาผลบวกในหลักสิบหลักร้อยหลักพันตามลำดับ อย่างเช่นข้อนี้เห็นไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องเขียนคำว่าหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เราสามารถนำตัวเลขมาตั้งบวกกันได้เลย ตัวอย่างต่อไปนะคะ สมมุติครูให้ตัวเลขมาสองจำนวน ก็คือ สี่พันสามร้อยสิบหก บวกกับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เราก็จะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน ก็คือเอา หก บวก สอง เท่ากับ แปด หก บวก หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด ห้า บวก สาม เท่ากับ แปด และ สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า ดังนั้น สี่พันสามร้อยสิบหก บวก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง จะได้เท่ากับ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท จะข้อต่อไปสมมุติว่าครูบอกว่าคุณพ่อมีเงินอยู่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท คุณแม่มีเงิน สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าครูถามว่าคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยมีเงินรวมกันเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็เอาเลขสองจำนวนนี้มาตั้งบวก โดยตั้งให้หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน และหลักหมื่นตรงหลักหมื่น แล้วก็หาผลบวกออกมานะคะ ตัวอย่างต่อไปเหมือนกัน คุณครูให้มานักเรียนก็ตั้งเลขให้ตรงหลัก แล้วก็บวกกันออกมา ก็จะได้ตามตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเลขจำนวนแรก มีจำนวนหลักน้อยฝ่ายเลขจำนวนที่สอง นักเรียนก็ตั้งบวกไปตามปกติค่ะ ให้เลขหลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน แล้วนักเรียนก็หาคำตอบออกมา เพราะฉะนั้นจากกิจกรรมนี้เราจะสรุปได้ว่า การบวกจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งบวกที่ไม่มีการทด ทำได้โดยการนำตัวเลขในหลักเดียวกัน มาเขียนให้ตรงกัน จากนั้นนำจำนวนในแต่ละหลักมาบวกกันนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ และสวัสดีค่ะ นักเรียนติดตามการเรียนได้เลยนะคะถ้า